สวัสดีค่ะแม่ไหย่น้อยจะเฮ็ดมักกาหรือว่าขนมปังแซนด์วิชให้พ่อใหญ่นะคะ อันนี้คือซอสที่เหลือจากเฮ็ดเค้กสมรกตโทตานะคะ สำหรับซอสพี่น้องอยากเฮ็ดแบบนี้ก็ได้นะคะ ไปเบิ่งเอานะคะ ในไฟล์ YouTube นะคะ ในหมวดหลากหลายความรู้นะคะ อาหารฝรั่งนะคะ ถ้าแล้วก็ประกบไว้จังซี่นะคะ เพราะว่าพอดีของมันเหลือ นี่น้อยก็เลยจะเฮ็ดให้พ่อใหญ่กินกาแฟตอนบ่าย นี่นายเป็นคนที่ไม่ทิ้งของค่ะ เหลือนิดๆหน่อยๆก็ได้ตั้งเห็นไหม ยังเฮ็ดได้อีกรอบนึงคุณ นะคะ นี่ค่ะ ไข่เหลือนะคะ ไข่ก็เหลือ กุ้งก็เหลือ เราก็จะไม่ให้เสียของ เอาผักชีวางลงไปเลยนะจ๊ะ ประดับเพื่อความสวยงาม บ่ต้องใส่แตงกวาก็ได้ใส่เท่าที่มันมีนี่แหละ นะ มักกาง่ายๆสไตล์แม่ไหย่น้อยไว้ให้พ่อใหญ่กินกับกาแฟ นี่เลยค่ะ ใส่ข้าวต้มลงไป นี่เลย ง่ายๆมักกาง่ายๆ กุ้งเข้าลงไป เสร็จสับ เรียบร้อย นี่คืออาหาร สำหรับอีพ่อใหญ่นะคะ มักกาสไตล์บ้านๆ มักกากุ้งไข่ นี่เลย ขนมปังแซนด์วิชหน้ากุ้งไข่สไตล์บ้านๆ เสร็จสับเรียบร้อย เดี๋ยวแม่ขอเสร็จมือแป๊บนึง เป็นไงคะ หน้าตาน่ากินไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะจ๊ะ เนี่ย มักกากุ้งไข่สไตล์บ้านๆ เมนูง่ายๆ ประจำครอบครัว ถ้าผู้ใดมักใส่แตงกวาก็ใส่แตงกวา ใครมักใส่มะเขือเทศก็ใส่เพิ่มได้นะคะ อันนี้แม่น้อยเอาแบบของที่มันเหลือจริงๆ ไม่ต้องไปหั่นอะไรเพิ่มนะคะ มาทำด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ